เคนิเคอิเช้านะครับ เด่นภีมได้ เจ็ดหนึ่ง นะ แต่ภีมชอบอันนี้นะ นะครับ เด่นบนเนาะ เจ็ด เก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดเจ็ด เจ็ดสาม นะครับ เด่นร้อยบน สามตัวใช่ไหม สามตัวเป็น เอ่อ สาม เก้า เจ็ดสามศูนย์ เจ็ดหนึ่ง สาม เจ็ด หนึ่ง เอ้ย เจ็ดสองสาม เจ็ดเจ็ดสาม อุ๊ย จอดเจ็ดสามด้วยเหรอ ก็เน้นเจ็ดสามไปเลยเนาะ ใส่ดอกจันไว้ให้นะครับ เจ็ดสาม เบาๆนะ เบาๆนะ ให้ดูเป็นแนวทางเฉยๆนะ ไม่ต้องตามก็ได้ เนาะ ครั้งที่แล้วมันเด้งบนล่างนะครับ ภีมก็ไม่ค่อยอยากจะให้ตามเท่าไหร่เนาะ แต่อยากให้ดูไว้เป็นแนวทางแล้วกัน นะครับ โอเค นิเคอิเช้าวันนี้นะ ขอให้โชคดีครับ บ๊ายบาย